นักหนักวันนี้ไปหับออกมาจากไทยพี่น้องากล่องใหญ่ขนาดเลยทิ่นีหอย่างน้องดูในนี้แคสโลหนึน่งแคิโลนักหนักเลยมาเบิ่งดูึกนีก้เปิีกระอกหน่กิโลสบายดีและวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะมาปเปิดกล่องมาจากไทยเนาะ สบายดีนี่นี่แกแม่แกซิมาเบิกตะเกียวเปิดกล่องให้เบิง้งแปดกิโลแม่แตะว่ากล่องใหญ่เนาะมาพี่น้องสวัสน,นีมาเปิดกล่องนากันเลยว่าซีมีอีอย่างเนาะเอฟซีทางฝั่งไทยิ่นภากมาให้พี่น้องคือว่าฮอดไว้เติบได้นี่พี่น้องส่วนภานมาฝากมาแต่จังหวัด จังหวัดอะไรเนาะจังหวัดปทุมธานีแม่เพิ่อนฝากมาจากปทุมธานีคือเอฟซีเพิ่นบอกประสงค์ออกน้าเนาะพี่น้องฮอปก่อนเพิ่นขาผักมาให้เจอหนึ่งแล้วเนาะฮอปก่อนก็แเมนเพิ่นผักมาให้เออมีอีกพี่น้องนี่จะเป็นเงาเนาะ,นะกล่อ,นนอ,อใหญาแค่จากนหนาวพี่น้องหามกล่องอนิมานเส้อออกเลย อี๋ยังน้อว้าวพี่น้องมีหลายขนาดเลยมาเบิ่งนน้ำกันอี๋ยังนีงน่โหมีกล่องน้อยอีกแม่เดี๋ด้ออุ้ยอันนี้พี่น้องเป็นตาแซฟใช่แล้วเดี๋แกะมาเบิ่งกันเด้ออะไรเนี่ยตุ๊ตาแซฟเนาะว้าวคืออะไรมันเป็นแหล่งโปรตีน ถั่วรวมผสมผลไม้อบแห้งอ่าคือสีเพนเด้กพี่น้องเห็นเขาจ้าขายเพนแบบผลไม้อบแห้งโอเคยังอีกเอยพี่น้องว้ายังไม่หมดนี่สามห่อเลยเนาะพี่น้องไม่ไหวกินได้ก็เดี๋ยวเราเกือกินเมองก่อนแต่ไม่ใช่เนกินเนาะยังบวชเดี๋ยวพี่น้องนี่จะเปิดกล่องนี้ว้าหลายอย่างแค่อันนี้พี่น้อง มาเปิดพร้อมกันเปาวเปลวอะไเดียบว่ายู่องอะไรออูได้ย้อนน้องเปาได้ลายไก่พี่น้องไก่มาไก่เป็นลาไปคุณงมัวกับเท้ากได้เลัวมาพูดกับล่ยอุ้ยอะไรนี้อ่ะแม่เจ้าวายังนี่เป็นกล่องหลายกล่องแท้ะเป็นยพี่น้องเห็นเทนเทนมันคือยาสีฟันพี่น้องแม่ยาสีฟันอันนี้ดีดีได้สรรพคุณหลายขนาดเลย เพิ่นว้าวสรรพคุณหลายอ่านมือนีก็ฮู้พี่น้องนี่ชื่อ,อว่ายาสีฟันใดๆ้นอันนี้ลดซาขาวอ้าวนี่ซาขาวนํะเบอกสื่อมันบอกสื่อยาสีฟันอะไรเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษกนะยาสีฟันอ่านบออกเลยพี่น้องสีฟันข,ขาวโบแมนลดซาขาวอ่ะลดซะ้ กิวเธอเอียงแล้วพี่น้องอ่านบทเพลงแปลงฟันขัดฟันบ้วน,นปากสามขั้นตอนคือ่งงูมันเป็นอะไรข้างในมันเนี่ยไอยาที่ฟันนี่ร้อนเนาะป้าหลอดใหญ่ใหญ่เนี่ยว้าพี่น้องหลอดใหญ่แหงจับตั้มนี่ค่ะอีกกลัเนี่ยใหญ่มากป้าไซด์ได้ดุนลนี่ค่ะลดซาดซาขาวลดกลิ่นปากช่วยทําให้ลมหายใจดสดชื่นพี่น้องป้าคักแล้วนี่ค่ะ โอ้ห้แม่เพิ่นใช้พี่น้องกับเพื่อใช่มีผู้ออนไลน์บ่เคยใช้นะผู้ออนไลน์เนี่ยสวยให้สวยป้องกันพันผูมขักขนาดเลยพี่น้องหลดใหญ่ขักเลยเนาะยังบวเบิดได้พี่น้องมีอีกยาสีฟันค่ะสองล็อตอันเดียวกันแต่ว่าตัวนี้หักสิบกัมแม่เบ่งดูสวจักลัมตัวนี้ใหญ่แห้งอุ้ยตัวนี้สองร้อยกลัมพี่น้องใหญ่แห้งกับตัวนี้ห้าสิบเอิ้ง โอเจ้า,แ,บบาแม่บ้าเด็กกุ้มอะไรด้วเกือบโศกหนึ่งน้นนองใหญ่เหงยาสีฟันป้าคักตั้นี้มีฟูออนไลน์รถมิน้นอันนี้คักเนาะคือสีคักพี่น้อง,งตัวอาแม่สองหลอดแล้วก็มีอะไรอีกยังไม่หมดเด้อนี่อันนี้คือน้ำมันป่าน้องพี่น้องโอ้แม่เพ่อนแบบลุงน้ำมันป่าอันนี้เป็นของแบบลุงแม่นี่พี่น้องน้ำมันปลา โอ้อันนี้ขักเนาะแม่จเจ่งบี่กันการะกทกรขักเนาะแม่น้ำมันป่านะบำรุงสมองให้ความจำดีโอ้ถูกบแม่คนะ่ะกินนี่เจอกับิ่งหเนาะลงลืมไมกินแล้วก็ลืมแม่เพราะว่ามีประโยชน์หลายแม่ก็ว่าบอกอ่านอย่างอ่านแล้วแม่ตายเพือนหลายเตืออะไรแล้วมันเลยล,ลืมว<ะ>้านี่น้องยังตั้งหลายอะไรอีกน้ำฝนน้ำกันลกเลยนี่น้องหลายแห่ง นักหนักจุกแกะโลแล้วอันนี้เนี่ยออพี่น้องน้ำเป็นแพะเลยน้ำยังนไงเหมือนเด้กแม่เลยมีถือมือเลยคนบรหวานเพื่อนเฮงเพื่อนไทยเป็นแพนพี่น้องว้าว น้ำแบบที่เ่นพักมาให้ฮอบก่อนนะพี่น้องเป็นน้ำเอ็กเ็เนาะ mm. พิ่นอันมันเป็นน้ำห้ามดื่มเกินวันละสองกระป๋องเพราะอาจจะทําให้ใจสัน่นนอนไม่หลับเด็กและสตรีมีคันไม่ควรดื่มผู้มีโรคประจําตัวผู้ป่วยปรึกษาแพทย์ก่อน mm. เพื่อนวะมันมีส่วนผสมของคาเฟอีนคาเฟอีนนะพี่น้องนี่สีชมพูเนาะฮอบก่อนเพิ่นัมาให้ อย่างหนึ่งกระป๋องพี่น้องอันนี้หนึ่งกระป๋องซิมเบิร์กอะมันจะคือน้ําแบบโซโดาแบบมันซาๆนะแซบด้ยพี่น้องอะไรเนี่ยยังไม่หมดอ้าวตัวนี้คือเบาๆมันจะจะเบิร์กเบานเบาแดกเนี <c oughs> อีห <c oughs> นะอ,อยังยาายอยู้ก็คือเป็นใบชาใบยังแบบเนี่ยแบบตรงนั้นนะ, <c oughs> นะคะเออเป็นใบเนาะเอเป็นใบชาเป็นบำรงนัง้นน <c oughs> ี่มาดีนั่นดีนี่มาดีแลมันชาตัวแมีว่าเป็นแ โอ้ยโบแม่โบแม่มันคือแก้วเชคแม่ว่าจะเอาโปรตีนใส่จะสเลานี่ค่เดี๋ยวนี้มันจะใส่ห่อ400น้องบวกดูบวกหนึ่งจะก็ใส่น้ำมา200ักองร้อย่ะนเี้ย่ักเนอะมันแบบมันแจงเนาะอืมแจงี่แม่กล่องมันนอ้ยคักๆัน้อ ปาดน้ำนนี้ยังบโบด๊ดแจนี่พี่น้องน้ำนาดิเด็กสิแกะเบิง่งน่าจะคนละนู้ดปาดนี่ฮะโอ้ตัวนี้สีแดงพี่น้องเลยตัวนี้สีแดงแกะเบิ่งตัวนี้ก็เป็นแพ็คเลยเนาะพี่น้องน้ำแบบนี้ก็บโบ๊ทสู้กินจัะเกลือ มันเป็นแบบอันเพื่อนน้ำแดงโซดาพี่น้องซะอาเคาะสำหวัาผัดมีกาแฟาเนาะเค็หมหอม,หอมแบบหอมหอมแบบกินง่ายนะใส่น้ำแข็งพี่ดิฉันจะนอดตะเกียบผัดเซ่เย็ยนแล้วก็มากินเลยพี่น้องอือันนี้อันนี้อันนี้สีอันม่วงเนาะอันนี้สีอย่างแม่สีชมพูนะน้องสองแพ็คยังไม่หมดยังองีกชิ้นหนง เป็นแพ็คที่สามมึ่งด้วยเสียงตรงนา้เห็นว่ามันสดซื้นเห็นว่ากินระหว่างวันเนาะมันเห็นอย่างร่รเออหมาเขาเล่นไปยังนี้นจเจอร่ักานถุงเงินเนาะวันเห็น,นหนาพักนอกคนแพททำไมเนาะนแบบแบบสันกบ,บ้มแบบโบเตกเลยนะพี่น้อง แต่ว่ากอกมันกะอันนั้นหน่อยหนึ่งอยน,นี้ค่ะมันเปืือยหน่อยหนึ่งพี่น้องวุ้ยห,หน้าฝนตอนนั้นที่ติต๊กเป็นเละมีฝากฝนว้าวพี่น้องสามแพคเดี๋ยวเสียขึ้นเก็บขึ้นให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเปิดมดก่อนว้าวแม่เ,มมเอ็งไม่มดโอตีนเด้อวพี่น้องนี่ค่ะใส่กล่องจะเล่าเนาะใส่กล่องจะเล่าเลยอ้าวตัวนี้โซนที่อยู่นอก ตัวนั่งโซนคืออยู่ในยันอยู่นอกอยู่เงี่ยจำจิตพักผักนอ้องโซน,นันกิงโปรตีนเบิร์จาวว่าเป็นตักเกลือแต่ว่านีห้น้องใช่แม่นอนตักโปรตีนมีพี่น้องโปรตีนกนนนล่องใหญ่ใหญ่อะไรชอบก่อนกับกล่องใหญ่เนาะ โปรตีนนะสั่งกล้ามเนื้อเฮาได้แม่บห้เฮาอ่อนเพียนี่โปรตีนไขมันต่ำเหลืองนีใบไ,ไขมันหนึ่งกรัมโปรตีนสามสิบห้ากรัมอืมดีนี่แม่อืส่วนประกอบดีลส,สองซ้อนตวงสี่สิบกรัมกินหลังอาหารเร้าซะม่เออ

นี่เด็กพี่น้องของที่เราเปิดกล่องมากะประมาณนี้เลยนี่อ้าอันนี้นะคลิกีเแชรพี่น้องเลยแต่ว่ามันมีน้ำตาลซาลเจตกลมพลังงานสี่ร้ยห้าสิบนี่ขักยาสีฟันนี่แล้วพี่น้องเลยให้แม่วาพิ่นไซน่ะแม่แม่วาเผิ่นไซยาสีฟันที่เพิ่นโฆษณาในวิทยุเนาะสำหรับคนแก่ที่พิ่นฟันยกแบบเก็บเหนื่อเก็บฟันนะพี่น้อง ได้สิบเวิร์ตแล้วของเพิ่อนก็ได้ปรีเลยได้อันนี้ไปไวไซส์แล้วไหมเนาะปุ้มดนได้นี้ไม่ว่าฮะตัวคุณใส่ซับเม็ดถั่วเขียวใส่แล้วแคบใส่ใช้ยาดิพัดนี่ก็ดีได้อันนี้แพีงดีแม่เอ้ยนี่ลดฟันผุ้ลดฟันเมียงลดกลิ่นปากด้วยมีฟูออไลน์ป้องกันฟันผุน้ำเนาะพี่น้องฝากขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ดีใจลายเนาะที่เอฟซีเพิ่นฝากของมาให้มื้อนี้ก็ดีใจลายเนาะพี่น้องที่เอฟซีเพิ่น ฝากของมาให้อยู่ตั้งแต่ไกลเพิ่นกันยังฝากมาให้น้องพี่น้องกันย้อนว่าเพื่อนเมตตาละกาหักครอบครัวสาวลาเซโนน้องพี่น้องจัไไ้น้องตัวเกียวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพีเอซีหลายๆเด้อขอให้เพื่อนบุญค้ำนำยุไปทางใดขอให้แชี่ยวาดปลอดภัยขอให้เพื่อนสุขภาพทางกายแข็งแรงเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่ก็ขอขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณขอบใจ อันซื้อมาให้สองสตาร์เซนเนลแล้วก็ให้อายุมันคนเงินเด้อเงินคำกับเงินบาทอะไรมาเงินดอลลาร์อะไรเข้าเต็มกระเป๋าแน่นอ่งเด้อให้เดินทางไปเที่วคาดปตอดใสอายุมันคนเงินเด้อจ้าถูกขอให้ถือหวยรางวัลใหญ่เด้อพี่น้องถือเด้อถือหวยรางวันลดเอาหกล้านสิบสองล้านลดเด้อจ้าถูก อ้าถูกพี่น้องเลยลาเต็มกระเป๋าแน่นอ่างแน่นือห่วยหางหล้าน,นโอ้ถูกห่วยน้องตะเกยวขายกับสุดสองใบเนาะแต่ได้สิบสองล้านผู้ได้แม่ได้สิบสองล้านบาทอืมอ้าตัวกพี่น้องมันต้องมีชักงวดแหละที่ว่าถือเนาะเพราะว่าเฮากระทับมาแต่ไทยเนาะขายสายนครพนมถือหลายงวดก่อนน้อพี่น้อง อ่าสำหรับทีนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญบอกกดขำโฆษณาแล้วก็บพบอ,อกันใหม่คลิปหน้าเด้พอพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ๊ายบาย